อยากซิ่งไม่จำเป็นต้องมีล้อสี่ขาก็ซิ่งได้ Kawasaki เปิดตัวคอรีโอหุ่นยนต์สี่ขาพร้อมขุมพลังไฮโดรเจน เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนับว่าเป็นการฉีกภาพยานพาหนะของมนุษย์ที่มีมาก่อนนะว่าทำไมต้องมีล้ออันนี้สี่ขาก็พาซิ่งได้นะครับกับ Kawasaki คอรีโอนะหุ่นยนต์อัจฉริยะสี่ขานะที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสือดาว โดยใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในสภาพทุกพื้นที่ ทั้งพื้นที่ทุรกันดารกิจกรรมกลางแจ้ง โดยการประสานเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้ากับพลังงานสะอาดนะครับมุ่งตอบโจทย์อนาคตของการเดินทางแบบยั่งยืน โดยขุมพลังของเจ้าตัวคอรีโอนะเป็นเครื่องยนต์ 150 ซีซีนะที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนทำหน้าที่เป็นปั่นไฟจ่ายให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าบริเวณ 4 ขาของเจ้าตัวหุ่นยนต์ทำให้เคลื่อนที่ได้และไม่ปล่อยไอเสียปล่อยเพียงแค่น้ำบริสุทธิ์ออกมาอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนระบบการเคลื่อนที่ของเจ้าหุ่นยนต์จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ในขาทั้ง4นะครับทำงานแยกอิสระจากกันนะครับมีความยืดหยุ่นและมาพร้อมกับกีบยางทำให้สามารถเดินทางไปภูมิประเทศต่างๆที่หลากหลายได้ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระเนินหินโคลนลึกได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย ส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยนะก็คือระบบควบคุมอัจฉริยะนะที่บังคับการขยับตัวการทรงตัวเวลาวิ่งถูกออกแบบมาสามารถให้ควบคุมได้หลายทิศทางเพียงแค่เอาตัวเอนไปข้างหน้านะก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันจะต้องไปข้างหน้านะเหมือนกับการขี่ม้าเลยนะโดยมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะตรวจจับการเคลื่อนไหวของร่างกาย และแปลให้เป็นคำสั่งให้หุ่นยนต์เดินตาม ก็สำหรับเจ้าตัวหุ่นยนต์4ขาคอริโอนะว่าเป็นคอนเซ็ปต์ต้นแบบที่เป็นการเอาเทคโนโลยีมาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์4ขาที่มี AI ควบคุมมาผสานกับเทคโนโลยีพลังงานสะอาดนะเอาไฮโดรเจนมาใช้ในการปั่นไฟเลี้ยงนะครับซึ่งสเปคนะยังไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าระยะทางวิ่งได้ไกลเท่าไหร่หรือความเร็วสูงสุดจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ต้นแบบที่เป็นการฉีกภาพยานพาหนะที่มนุษย์เคยมีมาก่อนนี่เองนะครับนับว่า Kawasaki นะไม่ได้มีแค่เครื่องยนต์และมอเตอร์ไซค์พูดง่ายๆไม่ได้มีดีแค่ล้อ